สวัสดีค่ะ พบกับบทวิเคราะห์ bitcoin ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2021 นะคะ จากราคาที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นแรงมากทีเดียว จึงพยายามที่จะดูสัญญาณว่าเป็นการหลอกขึ้นหรือเปล่า หรือว่าขึ้นจริงคะ ตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการขึ้นจริงค่ะ กลับสู่ขาขึ้นย่อยจริงแล้วนะคะ เรามาดูกราฟ 1 day กัน ตอนนี้ MACD 1 day ยืนยันการขึ้นแล้วก็มีสัญญาณในกราฟไอชิโมกุก็คือออกมานอกเมฆแล้วนะคะ ถือว่าน่าจะขึ้นจริง เราก็ไปดูที่กราฟวีคกันค่ะ กราฟวีคก็มีสัญญาณที่ดีนะคะ เราจะแอบเห็นว่า Sto RSI เนี่ยมีการตัดขึ้นแล้ว หลายๆอย่างก็ดูยืนยันว่าเนี่ยคือการขึ้นจริงนะคะ การขึ้นจริงแปลว่าอะไร แปลว่าต่อไปนี้อย่างน้อยมันจะเป็นขาขึ้นไปอีกประมาณ 1-2 เดือน เป็นอย่างน้อยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องใจร้อนรีบซื้อของวันนี้เลย อยากให้ซื้อตามแนวรับมากกว่า แนวรับคืออะไร แนวรับก็คือ อย่างวันนี้มันขึ้นไปที่ 50,000 ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันอาจจะต้องย่อลงมาบ้างนะคะ แนวรับที่น่าสนใจที่น่าเข้าซื้อเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 49,000 ค่ะ หรือถ้าเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ 1640 นะคะ 1,640,000 ตอนนี้ 1,680,000 ช่วงระหว่าง 1,640,000 ถึง 1,650,000 เข้าซื้อได้ค่ะ เราจะคอยเก็บตามราคาตามแนวรับมันจะเป็นความปลอดภัยมากกว่านะคะ แนะนำให้ผู้ลงทุนเนี่ยลงทุนแบบ DCA คือซื้อเฉลี่ยทีละนิด แต่ว่าซื้อเป็นเวลาที่ตามช่วงเวลาที่กำหนดนะคะ เช่นซื้อทุกวัน ซื้อทุกสัปดาห์ ซื้อทุกเดือน ไม่ต้องทุ่มไปทั้งก้อนนะคะ จะช่วยให้สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้มากกว่า ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ของวันที่ 5 ตุลาคม ราคาที่ bitkub อยู่ที่ 1,681,337 ราคา ETH อยู่ที่ 115,848 ETH ก็เช่นเดียวกันค่ะ คือสัญญาณก็คือค่อนข้างสวยละ ยืนยันการขึ้น ก็สามารถจะเก็บของได้ มองว่าช่วงนี้จะเป็นขาขึ้นไปอีกประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ย่อก็เก็บของแล้วก็ ดูกันยาวๆว่าจะเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยกูรูใน Twitter ส่วนใหญ่จะบอกว่า ตั้งแต่ตุลาจนถึงพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเนี่ยเป็น super cycle นะคะ เราอาจจะเห็น ราคาบิทคอยไปถึง 100,000 ดอลได้ แต่ว่าไม่ยืนยันนะคะ เราวิเคราะห์จาก กราฟที่เราเห็นกันดีกว่านะคะว่าโอเค ตอนนี้ยืนยันขาขึ้นแล้ว ถ้าซื้อก็คืออยากซื้อซื้อได้ ต่อย่อแล้วก็ซื้อได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดู กราฟ ความกลัวกันค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะคะ เพราะว่า